ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในกลึงของตัวU นะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือนะครับ เรามีการลักษณะของหวี หรือลักษณะของการสร้างกรอบของทรงนะครับ น้องนะครับหรือนางแบบนะครับเขาต้องการให้คัดหรือการตัดในลักษณะของชายผม หรือด้านหลังนะครับ ให้เป็นลักษณะของการโค้งมนหรือการตัดในแนวของตัวU นะครับอ๊อดเอาหลักการนะครับ โดยการคัด หรือการตัดนะครับ หรือติ๊กลักษณะของความยาวก่อนนะครับ ก็คืออยู่จุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วนะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ เรามาโค้งมนนะครับสองข้างนะครับ อาจจะมีลักษณะของความสั้นกว่า หรือสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ อาจจะ3 4 หรือ 5 นิ้วนะครับ ตามลักษณะของเส้นผมที่เราดูหรือเหมาะสมถึงความสวยงามครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ ว่าการทำงานในรูปแบบของงานคัด หรือการตัดในกึ่งของ long hair หรือเป็นลักษณะของผมยาวเนี่ย มันมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือ1นะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็คือตัว U 2 ก็คือเป็นกึ่งของ straight นะครับ ที่เราเล่าสู่ฟังนะครับ 3 ก็คือเป็น V ถ้า V นะครับให้อยู่ระดับบ่าแล้วก็เฉียงมาแหลมเลยนะครับ หรือการคัดหรือการตัดออกมาให้ลักษณะของความคม อันนี้ก็คือการตัดในลักษณะของรูปแบบ แต่บางท่านที่ต้องการตัดเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง เราสามารถที่เหมือนกับใช้ใบ <laughs> ไม้ทัดวางนะกรีดหรือการลักษณะของการทำหรือลักษณะของการตัดให้ตรงได้ ส่วนหลายท่านที่มีความถนัดในลักษณะของการใช้เป็น clipper หรือปัตตาเลี่ยนนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะใช้ drill หรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของนะครับเหลาหรือกดลักษณะของชายผมเนี่ยให้เขาโค้งมนหรือเป็นลักษณะของการตัวU ออกมาได้สวยงาม จบงานนะครับอ๊อดมานะครับดะหนีบนะครับ หรือการรีดลักษณะของเส้นผม ก่อนที่เราจะหนีบหรือรีดนะครับ วันนี้อ๊อดใช้เป็นตัวอาหารผมไตตัวกันร้อนนะครับ หรือลักษณะของการดูแลหรือลักษณะของปรับสภาพเส้นผม ความหมายของอ๊อดอย่าลืมนะครับ การที่เราใช้กึ่งของไฟฟ้า หรือลักษณะของการที่เราใช้ลอนหรือการหนีบหรือลักษณะของรูปทรงต่างๆนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าการที่เราทำให้ดีที่สุดความหมายก็คือการดูแลก่อน หรือบำรุงนะครับ หรือใช้ตัวกันร้อนก่อน อันนี้ก็สามารถที่จะดูแลหรือลักษณะของการปรับในลักษณะของเส้นผมได้ส่วนจบงานนะครับอ๊อดมาใช้ตึงของเคราตินนะครับ หรือเป็น hair serum ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เรานะครับชโลมหรือลูบนะครับ จากปลายผมที่มีการลักษณะของการโดนของความร้อน หรือการทำงานในกึ่งลักษณะของตัวหนีบหรือตัวรีดนะครับ ครับวันนี้อ๊อดใช้เป็นตัวหนีบหรือเป็นตัวรีดที่หน้าใหญ่นะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือผมน้องเขาเป็นลักษณะของผมที่นะครับเส้นใหญ่หรือนะครับหยิกหรือแห้งฟู สิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ เราฉีดอาหารผมก่อน แล้วก็มาใช้ตัวหนีบหรือตัวหนีบหน้าใหญ่นะครับ อันนี้จะทำให้งานหรือการทำงานได้ออกมาได้ smooth ส่วนนะครับที่ใช้ก็คือนะครับของนะครับซุปเปอร์วีนะครับหรือเป็นซุปเปอร์วีอินเตอร์หรือเป็นไซส์ใหญ่หรือเป็นตัวหนีบหน้าใหญ่นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็หานะครับซื้อหรือจัดจ้านได้ร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป ส่วนการที่เรามาหนีบหรือรีดนะครับ เราจะเน้นลักษณะของปลายผม ความหมายก็คือโคนที่เราหนีบหรือลักษณะของการไล่มา ส่วนปลายลายชายแนวหรือลักษณะของชายผมเนี่ยเราให้เขาโค้งมนนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดีนะครับ หรือ KTO by Academy เอาความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงานหรือแขนงของสายเสริมสวยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทั้ง 4 ช่องทาง 4 ช่องทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรียนรู้และศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากการที่เรามีการลักษณะของการนะครับ ตัดนะครับ หรือการเก็บลักษณะของทรงในลักษณะของตัวยูจากการที่เรามีการหนีบนะครับหรือรีดลักษณะของเส้นผม จากการที่เรามีการใช้ตัวนะครับ กระชับหรือปรับของเส้นผมนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับอ๊อดมีบ้านหลังใหม่นะครับ 4 หลัง ความหมายก็คือทางช่อง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่อ๊อด cut นะครับหรือการตัดในแนวของตัว U นะครับตัวที่ 2 ก็คือการไดร์หรือการหนีบหรือการรีดลักษณะของผม 3 ก็คือการดูแลหรือปรับในลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดเอามาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับทางช่อง TikTok และอ๊อดยังมีลักษณะกึ่งของเคมี อาจจะเป็นดัดสียืดย้อมนะครับ ทุกรูปแบบแขนงของสายเสริมสวย เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok แต่อย่าลืมนะครับ เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok แล้วอ๊อดยังมีนะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดเดินทางหรือลักษณะของการไปเรียนรู้ หรือศึกษานะครับที่อังกฤษ ฝรั่งเศสนะครับ อิตาลี อเมริกา อ๊อดเอาแนวทางนะครับของงานเรียนรู้หรือแขนงของงานคัด หรือการตัดนะครับในที่มีสถาบันที่มีชื่อ อย่างที่ปารีสนะครับก็คือเป็นยีนหลุยส์ดีฟรอสครับหรือเป็นอเล็กซองเดอปารีสหรือเป็นลอรีอัลเดอปารีสนะครับที่อ๊อดไปศึกษา หรือพัฒนานะครับในกึ่งของเคมีอาจจะเป็นงานสีงานดัดงานยึดทุกรูปแบบอ๊อดไปศึกษาเรียนรู้นะครับที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสส่วนที่อังกฤษนะครับก็คือเป็นลอนดอน London Academy นะครับจิงเกิลนะครับยีนหลุยส์ดีฟรอสนะครับอลันอินเตอร์เนชั่นแนลโรเบิร์ตฟินลิงนะครับตลอดจนถึงนะครับบินด้านซาซูนหรือโทนี่แอนกายนะครับหรือเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในแขนงของต่างๆในสายเคมีตลอดจนเสริมสวยนะครับอ๊อดมีการแพนนะครับหรือแชร์นะครับทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านเข้ามาศึกษานะครับเหมือนกับท่านบินไปที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสเพราะเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของงานที่คัดหรือการตัดในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นแนวทางที่งานคัดหรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบของ Japan นะครับที่อ๊อดมาเผยแพร่หรือแชร์ อาจจะเป็นลักษณะของอาร์กิซี่นะครับที่อิตาลีอ๊อดเอาหลักการถึงรูปแบบต่างๆนะครับมาแพนมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดหรือนะครับ Facebook Live Everyday และอ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน อยากจะศึกษานะครับอยากจะพัฒนา หรืออยากจะเอาหลักการหรือเอาการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของนะครับเสริมสวยนะครับ ความหมายก็คือการที่เราไปพัฒนาหรือเอาหลักการต่างๆนะครับ เรามา mix หรือมา pan หรือมาแชร์ทางช่องนะครับ YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นแขนงกึ่งของงานแต่งหน้า ความหมายของอ๊อดก็คือ bridal นะครับหรือ make up ที่อ๊อดแต่งหน้าได้ถ้วยพระราชทานนะครับ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงหรือเป็นเกียรติคุณที่อ๊อดประสบความสำเร็จนะครับ ได้เป็นแชมป์แต่งหน้าเกล้าผมถ้วยพระราชทานนะครับ ส่วนการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของ Hair by Night หรืองานซอยหรืองานเกล้าผม ตลอดจนถึงงานแข่งหรืองานแชร์หรืองานโชว์ ทุกรูปแบบที่อ๊อดไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับอ๊อดเอามา pan ทางช่อง YouTube นะครับอาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของนะครับความหมายของอ๊อดก็คือ Hair Piece Hair Piece ในที่นี้ความหมายก็คือการที่เราตัดผมลูกค้า แล้วก็เก็บเส้นผมเขานะครับเอามารีดนะครับหรือมาฟอกสี หรือมาทำเป็นกึ่งของดอกไม้หรือเป็น hair flower อันนี้ก็งาน hairpiece ที่เราเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ ไป pan ไปแชร์นะครับในและต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านอยากจะศึกษา อยากจะพัฒนานะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่า อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษา เรียนรู้ได้ฟรีนะครับทางช่อง YouTube และอ๊อดยังมีน้องใหม่ มาแรงนะครับ อันนี้แรงสุดๆเลยนะครับ <laughs> ความหมายก็คือเดินเข้าไปนี่ไฟกระพริบเลยครับ การเอาหลักการหรือการทำงานหรือการเอาแขนงของสายเสริมสวยนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถ present หรือ content ได้ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพนะครับ เข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับมีศักยภาพ มีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว อาจจะเป็นสายงานของท่านนะครับร้องรำทำเพลงทำอาหาร ทุกรูปแบบที่ท่านมีความถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างหลักการของการทำงานหรือการพัฒนาเราสามารถที่จะมาแบ่ง หรือเอาความรู้ให้กันนะครับ ทางช่องเรียวได้ จบงานนะครับออสมาหนีบหรือมารีดลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวที่เราคัดตัดเสร็จแล้วพอเราหนีบหรือรีดนะครับ อันนี้ถ้าผมเขาเป็น straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงนะครับ จะมีความเหลื่อมล้ำนะครับ ความหมายของออสกับบางทีเราคัดตัดไปแล้วเขามีความโค้งมนหรือลักษณะของความสวยงาม จบงานออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของความละเอียด ความหมายก็คือการที่เราเช็คหรือเก็บลักษณะของชายผมเนี่ย อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ <laughs> ต้องบอกกันตรงๆนะครับ ว่าผมที่มีเนื้อผมที่หยิกนะครับ หรือลักษณะของบานพองฟู พอเราหนีบนะครับ เราตัดไปแล้วแล้วเรามาหนีบมารีด